สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป .4 นะคะ ในหน้าที่ 113 นั่นเอง วันนี้จะเป็นข้อที่ 4 นะคะ ยังอยู่กับการตอบคำถามเหมือนเดิมเลยนะคะ ไปดูกันที่ข้อที่ 4 กัน เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเลือกข่าวนะคะ จากหนังสือพิมพ์มา 1 ข่าวใช่ไหมที่มันเกี่ยวกับภัยต่างๆอะค่ะที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเด็กๆนะเกี่ยวกับภัยต่างๆที่เกิดขึ้นกับเด็กนั่นเอง แล้วแสดงความคิดเห็นเป็นข้อเตือนใจแก่ผู้อื่นนะคะ ในวันนี้นะคะข่าวที่พี่เลือกมาเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นข่าวนี้ไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้จักไหมนะคะก็คือข่าวที่หน่วยกู้ภัยนะคะ อันนี้ เจอมาใช่ไหมเขาบอกว่าหน่วยกู้ภัยค่ะได้รับแจ้งนะคะได้รับแจ้งว่ามีคนพบเด็กผู้หญิงนะคะ8ขวบคนนึงนะคะสะพายกระเป๋าค่ะเดินอยู่ที่ไหนเดินอยู่ข้างถนนนะคะกลางดึกนั่นเองนะคะโดยพลเมืองดีที่พบนะคะก็นำตัวเด็กคนนั้นนะคะเด็กหญิง8ขวบเนี่ยไปฝากไว้ที่ปั๊มน้ำมันนะคะไปฝากไว้ที่ปั๊มน้ำมันเสร็จปุ๊บทีนี้เรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ค่ะเขาก็เลยไปทำการ ไปถามซิว่าน้องเขาเป็นอะไรทำไมถึงต้องไปเดินอยู่ข้างถนนใช่ไหมในตอนกลางดึกแบบนั้นนะคะจึงเข้าไปสอบถามสาเหตุนะคะที่น้องทำแบบนั้นเนาะแล้วก็ได้คำตอบนะคะได้คำตอบมาว่ายังไง ได้คำตอบมาว่าวันรุ่งขึ้นนะคะได้คำตอบมาว่าตรงนี้คือคำว่าคำตอบใช่ไหม คำตอบนะคะเขียนใหม่นิดนึงได้คำตอบ ว่า วันรุ่งขึ้นนะคะวันรุ่งขึ้นเนี่ยครูจะพาไปทัศนศึกษาใช่ไหมทัศนศึกษาที่ไหนคะที่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์มีอะไรมีช้างใช่ไหมนั่นแหละนะคะน้องเขาเนี่ยอยากไปดูช้างเนาะที่จังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วทีเนี้ยกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะขึ้นรถไม่ทันนะคะกลัวว่าตัวเองจะขึ้นรถไม่ทันก็เลยเตรียมกระเป๋าเนี่ยแหละสะพายกระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วก็จะเดินไปรอขึ้นรถที่โรงเรียนนั่นเองนะคะเหตุการณ์ก็มีประมาณนี้เนาะทีนี้นะคะข้อเตือนใจที่ได้จากข่าวนี้นะคะข้อเตือนใจที่ได้ ข้อแรกเลยนะคะก็คือผู้ปกครองค่ะ อย่างแรกเลยเนาะผู้ปกครองนะคะผู้ปกครอง ควร ดูแลบุตรหลานให้ดีใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นเวลากลางดึกแล้วใช่ไหมควรเช็คให้ดีว่าเอ๊ะ บุตรหลานตัวเองเนี่ยยังอยู่บนที่นอนไหมนอนหรือยังหรือว่าไปไหนแล้วนะคะโอเค ให้ดี นะคะแล้วก็อาจจะเป็นข้อที่2ใช่ไหมการเดินอยู่ข้างถนนตามลำพังใช่ไหมคะถ้ายังเด็กอยู่ไม่ควรนะคะ เด็กๆใช่ไหมเด็กๆนะคะก็จะเขียนไป เด็กๆไม่ควร ไม่ควร ไปไหนตามลำพังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็ตามนะคะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนี่คือไม่ควรไปไหนมาไหนเลยควรอยู่ในบ้านนะคะอ่ะ เด็กๆไม่ควรไปไหนตามลำพังทั้งกลางวันนะคะ ทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยใช่ไหม เพราะว่ามันอันตรายนะคะ แบบนี้ได้ไหม ได้แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ หรือว่าใครจะเอาข่าวอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ต่อไปนะคะ ข้อที่5ค่ะ ข้อที่5ในหน้า114 ข้อที่5บอกว่าให้บอกวิธีปฏิบัติตนนะคะ ให้มีความปลอดภัยค่ะ เมื่อต้องไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยอย่างเช่นไปเที่ยวนั่นแหละ ไปทัศนศึกษาในที่ต่างที่ใช่ไหมคะ ปกติเราคุ้นเคยกับโรงเรียน แต่เวลาเราไปเที่ยวเราก็ไปต่างที่ถูกไหม แล้วเราก็ไม่คุ้นเคยอ่ะ เราต้องทำตัวยังไง นะคะอ่ะวิธีการปฏิบัติตัวนะคะ 1เลยคือระมัดระวัง นะคะ เวลาไปต่างที่เนี่ยเราจะเจอคนมากหน้าหลายตาแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าคนที่เดินเดินอยู่นั้นเราไว้ใจได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง ตัวนะคะ ระมัดระวังตนเองนั่นเองนะคะ และแน่นอนเราก็ต้องมีการเอาสัมภาระไปใช่ไหม กระโปรงกระเป๋าอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งของมีค่าเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยนะคะ สิ่งของ มีค่า ตลอดเวลาไม่ควรเผลอนะคะ ตลอด เวลาเลย อ่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ข้อที่2นะคะ ให้ทุกคนต้องมีการสังเกตนะคะ ต้องมีสิ่งสิ่งหนึ่งคือเราต้องเป็นคนที่รู้จักสังเกต ไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือตามทางอย่างเงี้ยนะคะ ป้ายบอกทางนี่จะเป็นสัญลักษณ์เผื่อแบบหลงทางอย่างนี้เนาะ สังเกตผู้คนนะคะ และสิ่งต่างๆรอบตัวด้วยนะคะ และสิ่งต่างๆรอบตัว นะคะ รอบตัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพื่ออะไร เพื่อนะคะ เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง ทำไมถึงต้องสังเกตรอบตัว อย่างที่บอกไปเราเจอคนเยอะใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามอยู่กันเป็นกลุ่มไว้เนาะ ไม่แยกกันออกเป็นกลุ่ม ไม่แยกกันออกไปตามลำพังนะคะอ่ะ ต่อมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาไปต่างที่ต่างถิ่นเนาะ เขาก็อาจจะมีกฎบางประการที่ตามโรงเรียนเราอาจจะไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่านป้ายและ ข้อความนะคะ ข้อความที่อาจจะเป็นกฎการใช้กฎการนั่นนี่นู่น หรือบางทีเราไปดูสัตว์อย่างเงี้ยนะคะ เขาจะห้ามจับสัตว์ ห้ามแหย่มือเข้าไปนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องปฏิบัติตามกฎด้วยนะคะอ่านป้ายและข้อความต่างๆ ให้เข้าใจชัดเจนนะคะ ให้เข้าใจ ประมาณนี้นะคะทวนอีกทีหนึ่งก็จะมีการระมัดระวังตนเองและสิ่งของมีค่าตลอดเวลานะคะ สังเกตผู้คนและสิ่งต่างๆรอบตัวเพื่อความปลอดภัย อ่านป้ายและข้อความต่างๆให้เข้าใจ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ ไม่แยกตัวออกไปตามลำพังเนาะ โอเคนะคะ ไม่แยกตัวออกไปคนเดียวนะคะ ไม่แยกตัว ออกไปตามลำพังนะคะ ไม่ใช่ว่าฉันอ่านป้ายฉันรู้แล้ว ฉันเดินคนเดียวได้ไม่ต้องนะคะ เราต้องไปเป็นหมู่คณะเราก็เดินไปกับเพื่อนๆนั่นแหละนะคะ โอเค ประมาณนี้ นะคะ ต่อไปข้อที่6ข้อที่6ข้อสุดท้ายนะคะเขาถามว่าเขาบอกว่าให้เราเนี่ยอ่านข้อความแล้วตอบคำถามนะคะ ข้อความที่เขาให้มาอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ค่ะ กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาบอกว่าอาร์มและป๊อปใช่ไหมนัดเพื่อน 4-5 คนนะคะ ไปเดินศูนย์การค้าใกล้บ้านนะคะ ศูนย์การค้าคืออะไรคือห้างนั่นแหละนะ เพื่อนๆก็บอกอาร์มว่าวันนี้เราตกลงกันให้อาร์มเนี่ยอาร์มแอบหยิบของเล่น แล้วป๊อปนะคะ ส่วนป๊อปให้แอบหยิบหนังสือการ์ตูน ถ้าไม่ทำจะไม่รับเป็นเพื่อนในกลุ่ม อาร์มและป๊อปเป็นไง ไม่อยากขโมยนะคะ เพราะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ผิด แต่ก็อยากมีเพื่อนไง ไม่อยากเป็นเพื่อนกันแค่2คนใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ต้องทำยังไงนะคะ เขาบอกว่าให้ช่วยอาร์มและป๊อปคิดหน่อยว่าจะพูดหรือทำอย่างไร จึงจะไม่ต้องขโมยของและไม่เสียเพื่อนด้วยนะคะ จะพูดยังไงดีว่าเพื่อนเราไม่ต้อง ไปขโมยของก็ได้มั้ง เราเป็นเพื่อนกันได้นะ อะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะพูดอย่างไรถึงจะไม่ต้องขโมยของแล้วก็ไม่เสียเพื่อนนะคะ ข้อที่1นะคะ เราอาจจะอธิบายให้เพื่อนเข้าใจใช่ไหมว่าการกระทำแบบนั้นนะคะ ก็คือที่ให้เราไปแอบหยิบของเล่นใช่ไหม แล้วก็หนังสือการ์ตูนมาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ผิดกฎหมาย ถ้าสมมุติเจ้าของร้านจับได้ก็คืออาจจะได้รับการปรับใช่ไหมคะ อาจจะตำรวจจับอะไรแบบนี้นะคะ มันไม่ดีนั่นเองเนาะ หรือว่าข้อที่2นะคะ ถ้าเพื่อนอยากได้จริงๆนะ ก็บอกเพื่อนว่าไปลองบอกผู้ปกครองไหมให้ซื้อให้ดีกว่าเนาะ เพื่อที่ผู้ปกครองเนี่ยแบบว่าจะได้พิจารณาว่าเอ๊ะมันเหมาะสมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้อที่3นะคะ ให้เพื่อนยืมเงินไปเลย เพื่อซื้อสิ่งที่ต้องการแล้วค่อยนำมาคืนนะ เพื่อนอาจจะยืมตังเราไปก่อน เพราะว่าที่เพื่อนอาจจะให้เราไปแอบหยิบมาเนี่ย เพราะเพื่อนไม่มีตังหรือเปล่า เราก็ให้เพื่อนไปยืมตังเราก่อนเอาไปซื้อนะคะ แล้วทีนี้เพื่อนค่อยคืนตังเราทีหลังก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ เช่นเดียวกันนะคะ คืออะไรก็ได้ที่ เราไม่ไปหยิบของเขามานะคะ แต่เอาจริงๆ ถ้าสมมุติมีเพื่อนให้เราแอบหยิบแบบนี้เพื่อจะได้รับเป็นเพื่อนมันดีไหม ไม่ดีแล้วนะคะ แปลว่าต้องเป็นเพื่อนกับคนแบบนี้ไหม ไม่เป็นนะคะ เลือกได้ก็เลือกนะคะ โอเค ในวันนี้2หน้าใช่ไหมหน้า113แล้วก็หน้า114ก็มีประมาณนี้นะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้า115ใน EP ต่อไปอย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe เราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย